เห็นเขาอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามที่เป็นพุ่มไม้ค่ะพี่
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ตรงซอกตู้ตรงนั้น
รู้ว่าเสียงคุณยาย มาแล้วครับผมมาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะเราจะมาชี้ให้คนดูเห็นนะฮะไอสิ่งที่พวกคุณบอกแป๊บๆคือยังไงบ้างมา
ตอนหนูนอนอ่ะหนูก็แบบได้ยินเสียงบันไดแบบลั่นหลายรอบแล้วหนูก็พยายามแล้วหนูก็คิดว่าเออหรือแต่ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยคือหนูก็เห็นว่าเขาอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยไปดู
เนี่ยพี่ตรงซอกตู้ตรงนั้น ประตูมันเป็นแบบนี้พี่เป็นแบบคือมันเป็นทางฟุบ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 อย่างเงี้ยพี่ แล้วคือหนูก็รู้สึกแบบบันไดอะใครจะขึ้นจะลงตลอดเวลาแบบเสียงไม้ลั่นหลายรอบแล้วก็ตอนที่พี่แชมป์พูดมันก็มีเสียงเออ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 อย่างเงี้ยแบบสามทีแล้วก็แวบไปตอนที่พี่โก้พูดมาอีกทีนึง
ใช่
แต่เขานอนตรงนี้เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยที่เขาบอกว่าบันไดลั่นไม่ได้ยินเสียงอะไรสักแอร์เลยทั้งที่เขาควรจะเป็นคนที่ได้ยินที่สุดแต่เขาอะตอนแรกๆอะที่นอนกันอะตอนที่พานุไล่ถามทีละคนว่าใครรู้สึกอะไรบ้างเหมือนรู้สึกนะเหมือนแบบสมมติอยู่ข้างนอกใช่ปะแบบมีอะไรตรงเนี้ยอย่างเงี้ย นิดนึงเว้ยแต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาอะโดนไฟสาดพอดีหรือเปล่าหลังจากนั้นพอมองนานๆก็ไม่เห็นอะไร
ของผมได้ยินเสียงบันไดมีคนเดินอย่างเงี้ย แค่นั้นแล้วก็เหมือนขึ้นทีละก้าวครับพี่ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงนึกว่าพี่แป้งเรียกกินในวอลแต่มันอยู่ประมาณตรงหน้าประตูนะกินแค่คำเดียว
แล้วห้องของแป้งอ่ะ
ไม่ได้ยินแต่ได้ยินเสียงเหมือนคนเอาแบบเนี้ย
โอเคสรุปนะครับตอนนี้ที่เจอมากๆคือหน้าห้องแล้วก็บันไดงั้นผมขอโยกนะฮะอาจจะให้ทับทิมหยดมานอนตรงนี้เลย ให้ทับทิมมานอนตรงกลางนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่โก้หยดขึ้นนอนกลางบันไดเลยมาฮะมาดูที่พี่โก้เจอเงาที่เราบอกนะฮะทุกคนนั่งครับนั่งมานั่งมา อ๋อเงาธรรมชาติเห็นละ
อ๋อเป็นต้นไม้ฝั่งบ้านเขา
แวบๆเหรอ
ตามนั้นฮะเดี๋ยวทำการย้ายห้องให้ทับทิมนอนกับพี่โก้ทำการย้ายเลยครับผม คือตอนนี้ฮะก็คือผมให้ทับทิมย้ายที่นอนมาเป็นตรงประตูเลยฮะพี่โก้ขึ้นมานอนตรงบันไดนะฮะทุกคนนะก็คือย้ายที่นอนเพราะเห็นเยอะก็มานอนย้ายกันฮะตอนนี้นะฮะทุกคน
ได้ยินปะ
ตรงไหน
ไม่ได้ยินหรอ
ไม่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมครับแซกแซก
เกิดอะไรขึ้นกันครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เสียงเหมือนคนเดินดังแซกแซกเลยครับ
ตรงไหนครับตรงไหน
ตรงแถวๆที่ทับทิมนอน
ทับทิมรู้สึกมีคนเดินนะทับทิม
ไม่รู้สึกไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ
ตอนนี้พี่โก้ยินเสียงตรงทับทิมแต่ทับทิมไม่ได้ยินเสียงอะไรนะตอนนี้
ยินได้ยินปะ
หนูไม่ได้ยินเสียงเป็นเดินค่ะแต่หนูได้ยินเสียงแบบ แบบหัวเราะขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนครับอันนี้นอนเลยฮะหลับตาวางมือถือนอนเลยครับตอนนี้ผมไม่เข้านอนครับเพราะว่าอีกประมาณอีกชั่วโมงจะตี 3แล้วนะคือเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงจะตี 3ครับให้ทุกคนนอนเลยครับ ตอนนี้ก็เหมือนทับทิมจะวอมาฮะ
ใครไออะ
มีใครไอไหมครับทับทิมมีเสียงไอครับ
ไม่ได้ไอเลยครับ
ไม่ครับ
เอ้า
ได้ยินเหมือนเสียงแชมป์ไอมาจากห้องนะเมื่อกี้
ใช่มาจากห้องแชมป์
ไม่ไอครับผม
แต่เสียงเหมือนผู้หญิง
ไม่ใช่ห้องพี่แชมป์
ตรงไหนครับกินที่ได้ยินเสียงไอตรงไหนครับ
ตรงประมาณริมหัวโต๊ะค่ะตรงประตูเลยตรงเมื่อกี้หนูหลับไปใช่ไหมแล้วมันก็มีเสียงไอตรงแบบตรงรูเลยอะพี่
กินเราทำเสียงไอให้เรากินได้ยินหน่อยครับ
ใช่แบบนี้
แบบไหนอะ เสียงเลยนะฮะตอนนี้ โอเคครับทุกคนนอนต่อเลยครับตอนนี้ล่าสุดได้ยินเสียงไอนะฮะคือใกล้ตี 3แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วนะทุกคนตี 2:30 32 นาทีนะฮะ32 นาทีคืออยากจะบอกว่าแบบเริ่มแล้วนะ
อยู่ดีๆมันเหมือนขนขาลุกอะ
คนขาลุกเพราะหนาวหรือเปล่าครับ
แค่ขาเลย
ทำไมอยู่ดีคนขาลุกอะ
ไม่รู้เพราะอะไรนอนอยู่แล้วก็แบบมันขนลุกที่ขา
คือในที่นอนครับพิมคือมันนอนแบบประตูชนกันเลย
ใช่เป็นทางแบบทางผ่านเลย
ทางผ่านเลยฮะตอนนี้ทุกคน แชมป์ลืมตาทำไมครับแชมป์
พอได้นอนมันได้หูมันยิ่งมีสมาธิครับผมก็เลยเงียบฟังมันได้ยินเสียงเหมือนคนเดินหน้าห้องปกติครับ
พี่ก็ได้ยินเหมือนแชมป์ว่ารู้สึกเหมือนมีคนเดินหน้าห้องเหมือนกันได้ยินเสียงลากเท้ามันเดิน
ใช่พี่แป้งรอบนี้คือมาแบบคลืดคลืดอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับทุกคนนอนต่อครับอย่างที่บอกตอนนี้คือทุกคนได้ยินเสียงหน้าห้องครับทีมแล้วครับทีมก็มีคนลุกขึ้นมาครับแต่ทีมบอกไม่เป็นไรฮะต่อครับมา
มีเสียงหยดน้ำนี่ปกติไหมครับ
หยดน้ำตรงไหนครับ
ในห้องน้ำครับผมอยู่ดีเสียงหยดน้ำก็เลยติ้ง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 
แชมป์ไปดูหน่อยแชมป์
กระดิ่งกินดังปะ
ดังพี่หนูได้ยินเสียง
ตรงไหนครับกีนสามารถกล้องไปถ่ายดูได้ไหมครับชี้กระดิ่งหน่อยตรงไหนครับกระดิ่งไหน
ได้ยินเสียงแบบปลายเท้าค่ะพี่แล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะกระดิ่งดังอ่ะหนูก็รู้สึกเหมือนที่นอนหนูมันมีแบบจิ้มจิ้มอีกแล้วอะค่ะ
เดิน
ขอกีนชี้ให้ดูแล้วนะ คือมีเสียงกระดิ่งในห้องกีนเหรอ
ใช่อยู่น่าจะปลายเท้าเขานี่แหละ
โอเคครับทุกคนนอนต่อครับ
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงแปลกๆแบบมันมาแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงนะฮะ
เสียงอยู่ๆก็มาแบบ อย่างเงี้ยค่ะแบบ อย่างเงี้ย
ตรงไหน
ตรงปลายเท้าหนูเลยค่ะอยู่ๆก็มาแบบเป็นเสียงเหมือนเป่าลมเป่าปากค่ะแบบทู่อย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ได้ยินอยู่พักหนึ่งแต่ว่าแบบหลายทีนะแต่ว่านึกว่าพี่กลมันเหมือนแบบเสียงแบบเหมือนลมออกจมูกตอนกลนั้นแบบ ฟี่อย่างเงี้ยไม่รู้
เดือดจริงเดือดจริงโอเคครับทุกคนผมหวังว่ากล้องจะอัดเสียงที่พวกคุณได้ยินได้ฮะคนดูจะได้ฟังไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวอีกประมาณ5 นาทีเดี๋ยวผมจะปลุกแล้วแหละบางคนที่นอนเพราะว่าตอนนี้ใกล้ตี 3แล้วฮะทุกคนนะ
ไม่มีใครกล้านอนเลยครับพี่
แชมป์รู้สึกอะไรถึงแชมป์ไม่กล้านอนครับแชมป์รู้สึกอะไรในห้องนั้นครับ
มันหลับตาไม่ลงครับพอหลับตารู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนไหวในห้องครับ
ตุ๊กตาขยับไหมครับตุ๊กตา
ไม่ครับพี่ตุ๊กตาอยู่ปกติแค่รู้สึกว่าหลับตาไม่ได้ครับ
แชมป์ลองไปดูที่ตุ๊กตาครับลุกขึ้นมาจับๆหน่อยครับมีอะไรเกิดขึ้นไหม
เมื่อกี้มีใครพี่โก้ได้ขยับตัวหรืออะไรไหมครับ
ไม่ได้ขยับเลยครับพี่นอนนิ่งเลย
เมื่อกี้มีคนทุบกำแพงอ่ะ
พี่ได้ยินนะลั่นอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าแบบตึ๊บ
ไม้ลั่นบ้าว ตอนนี้อีก2 นาทีตี 3นะทุกคนนะผมว่าให้เขาตื่นเลยทุกคนครับเดี๋ยวอีก2 นาทีตี 3ตอนนี้ทุกคนลุกเลยก็ได้ครับแบบขึ้นมาแบบมองซ้ายมองขวาอย่าเพิ่งนอนนะมองมาดูหน่อยฮะตอนนี้อีก2 นาทีตี 3แล้วทุกคนคือตอนนี้ใกล้ตี 3แบบเหตุการณ์เริ่มหนักขึ้นเลยนะฮะใกล้ตี 3แล้วทุกคนไม่คนลุกว่ะ อ๋อทุกคนครับตอนนี้ประมาณตี 30 นาทีแล้วทุกคนก็นอนต่อเลยครับคือเมื่อกี้ผมให้เขาตื่นมาตี 3เพื่อแบบว่าแบบรู้สึกว่าในตี 3แล้วแล้วตอนต่อจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนนี้ ทำไมกีนไม่นอนครับ
มันหลับตาไม่ลงค่ะพี่มันเหมือนแบบใครเดินอยู่บนหัวเราตลอดเวลาค่ะพี่แล้วก็ตรงปลายเท้าหนูด้วยเหมือนแบบมีคนจ้องหนูอยู่อะหนูเลยแบบหลับตาไม่สนิทเลยค่ะ
กีนลองมองออกไปที่หน้าต่างที่กีนรู้สึกได้ไหมฮะที่กีนมีคนเดินลองมองไปได้ว่ามีคนเดินตรงไหนฮะคือน้องบอกว่าน้องแบบเห็นอะไรเดินเดินนะรู้สึกอยู่ตลอดใช่ไหม
คือเมื่อกี้หนูเห็นเขาอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามที่เป็นพุ่มไม้ค่ะพี่อยู่ตรงนั้นเลยคือเดินแบบไปแบบมาแบบผ่านหัวหนูไปอะพี่ แล้วก็ตรงบริเวณเนี้ยค่ะพี่เอกเนี่ยมันเหมือน มีคนเขาจ้องหนูอยู่ตรงหน้าต่างตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย
กีนลุกขึ้นไปดูได้ไหมฮะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะ
พี่มันแบบมันแบบเลย
เดี๋ยวไปฮะเดี๋ยวไปฮะเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้เขากรีดกันแล้วนะฮะโอ๊ยกูวิ่งแล้วเว้ยกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเอาแล้วกูว่าแล้วเนี่ยตี 3มีแต่ของจริงทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นครับไอ้กีนวิ่งออกมาทำไมอะ
เห็นใครไม่รู้
เมื่อกี้กรีดออกมาเลยเหรอ
หนูตกใจหนูก็เลยวิ่งไปเลย ตอนแรกอะหนูเห็นนะคนวิ่งอะตรงกับต้นไม้ต้นเนี้ยหนูข้างล่างเนี้ยคือหนูเห็นแบบ แวบไปแวบมาหนูก็หันไปมองหลายรอบแล้วก็คือ ก็เห็นนั่นแหละพี่ปกติแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบชะเง้อหน้ามาดูตรงนี้ที่พี่ให้หนูลุกไปหนูก็ลุกไปดูหนูก็เห็นแบบเขาหนูก็เลยตกใจหนูก็เลยวิ่ง
ข้างหน้าข้างบนเลยเหรอ
ใช่ ใช่เขาคือเขาวิ่งอะพี่เขาวิ่งแบบแวบไปแวบมาค่ะ เป็นคนข้างนอก
ขนลุกว่ะ
ขนลุกอีกแล้วทุกคน ในบ้านไม่เจอเลยใช่ไหม
ในบ้านมีแต่หนูรู้สึกอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยหนูนอนอะแล้วมันเนี่ยมันจุ๊บเนี่ยเท้าพี่เป็นอย่างเงี้ยสะกิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแบบมองใช่แล้วคือหนูอะหนูนอนหนูไม่ได้ขยับเท้าแบบเหยียบอะไรเลยคือหนูรู้สึกอะตอนหนูหลับตาแบบมีคนเนี่ยจิ้มตรงเนี้ยให้มันรู้สึกแบบบุ๋มบุ๋มอะพี่
โดนเหมือนแป้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็กระดิ่งหนูหลับตาแบบเฮ้ยกระดิ่งทำไมมัน
ใช่ใช่
ดังเออมันดังแบบแล้วแต่หนูว่าได้ยินเสียงมันดังจากตรงเนี้ยพี่
ใช่ประมาณนี้เหมือนกัน
แอร์ไม่ใช่แอร์มันไม่ได้ตกอ่ะ
มันถ้า
แอร์ตกมันจะ
ใช่มันแบบมัน
เบาแบบ
ใช่
เบาอ่ะ
มันไม่ได้เบาแบบกริ้งดังมันเป็นแบบ
อยู่มันอยู่ไกลๆ
เบาๆใช่ไกลๆ
ได้ยินมาจากห้องเขียวอ่ะ
เนี่ยแค่นิดเดียว
ในห้องเนี้ย
ในห้องนี้นี่ตรงนี้กับตรงที่เขาอยู่หลังตู้ ใช่
ตรงเนี้ย
ไอ้ตรงนั้นเขาไม่ได้
ใครกด
หนูไม่ได้
ไม่ได้กด
ไม่ได้กด
ไม่ได้กดขึ้นแทรกวะขึ้นแทรกขึ้นแทรกต่อ
ขึ้นแทรกขึ้นแทรก
ตรงเนี้ยพี่หนูรู้สึกแบบ
เขาแอบใช่ไหม
ตรงนี้ตลอดใช่แล้วในเงาเนี้ยหนูมองเงานี้ตลอดเวลาเลยมันมีเหมือนแบบจะเดินมาก็ไม่เดินไปเราก็มันไม่ใช่ผ้าม่านหนูลองจับแล้วจับหลายทีแล้วผ้าม่านมันอยู่ตรงเนี้ยพี่ไอ้ของอันเนี้ย
แต่เพราะว่ามันอยู่ตรงโน้น
แต่หนูอะเห็นตรงนี้ตรงเนี้ย
โอเคครับตอนก็เดี๋ยวคงนอนให้ถึงเช้าว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตอนนี้จากที่ผมฟังก็จากที่เห็นก็จะมีแบบปุ๊บปั๊บเสียงเดินไปเดินมานะเผื่อเดี๋ยวผมรอกลางคืนเผื่อมันมีอะไรมากกว่านี้เผื่อแบบเขามาหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปดูกันต่อนะโอเคครับกูว่าเสียงคุณยายนะมั้ง
เสียงเยอะ
ทุกคนนอนต่อเลยครับคือเมื่อกี้ไปคือกีนวิ่งมาส่วนมากที่กีนตกใจน่าจะเป็นรอบบ้านเราเนาะมันปกติแล้วแหละเพราะว่ามันรอบบ้านมันน่าจะมีแหละตอนนี้ก็จะเป็นประมาณ
สาม
3:30นะฮะจะ 4:00ฮะคือใกล้ทอดแจ้งนะทุกคนนะก็ตอนนี้เหตุการณ์ก็คือจากที่ผมสรุปมาแล้วฮะจะได้ยินเสียงอะไรเอ่ยกระดิ่งเอ่ยเสียงคนเดินเสียงเดินหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นส่วนหลักนะฮะ
ใช่เสียงคนเดิน อือฮึ
พี่คะ
ครับกีน
คือตอนนี้หนูมองจ้อง green screen อยู่อะหนูรู้สึกมันมีเงาอะไรแบบผ่านอะทั้งๆที่มันเป็นเงาของเก้าอี้นะพี่แล้วเก้าอี้มันไม่ได้ขยับอะค่ะ แต่มันมีเงาอะไรที่แบบมันเหมือนเคลื่อนไหวอะค่ะใน green screen อะ
กินพี่รบกวนถ่ายรูปไว้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่หนูถ่ายไปให้ดูนะคะ
เฮ้ยพี่งงว่ะทำไมเงามันขยับให้เป็นเงาเก้าอี้วะคือกินมันขยับเพราะอะไรเพราะว่ากินมันขยับเปล่า
ไม่ใช่ มันไม่ได้ค่ะไอในนั้นมันเป็นมุมกล้องหนูแต่คือตอนที่หนูมองอะหนูมองแบบบางทีแวบๆมันก็เหมือนแบบขยับอะค่ะใน green screen เหมือนมีเงาอะไรที่อยู่ใน green screen นะคะพี่แบบผ่าน green screen ไปอะค่ะ
แชมป์ไม่ยอมนอนนะผมลองถามแชมป์แชมป์เกิดอะไรขึ้นทำไมแชมป์หลับหลับตื่นตื่นเป็นอะไรครับรู้สึกอะไรครับแชมป์
รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองผมอยู่ครับผม ก็เลยไม่กล้าแหละ บางทีก็อยู่ทางขวาบางทีก็อยู่ตรงปลายเท้าแล้วก็ไปอยู่หน้าห้องน้ำครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับแชมป์ถ่ายรูปอะไรเหรอครับ
ป่าครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเงาของอะไรครับเป็นวัตถุวงรีอยู่บ้านตรงข้ามครับผมผมไม่รู้ว่ามันเป็นเงามาจากอะไรครับผม
ถ่ายไว้หน่อยนะครับถ่ายไว้หน่อยนะวิดีโอกับภาพนิ่ง
มันถ่ายไม่ติดนะพี่มันมองเห็นได้แค่ตาเปล่า พี่พอจะนึกหัวเอเลี่ยนออกไหมพี่หัวทรงรีอย่างนั้นนะพี่แต่เป็นหัวโป่งใส
เขาหัวเหมือนเอเลี่ยนนะ <laughs> อาจจะเป็นเงาต้นไม้เหมือนเดิมก็ได้ฮะตอนนี้ครับก็ประมาณ 4:00แล้วฮะ ตีสี่สอง ตีสี่ห้านาทีนะฮะตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ 4:05ครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็เริ่มหลับกันแล้ว
เสียงวอใครลั่นคะพี่
บอกใครแทรกเหรอ ไม่ถ้าพี่มือลั่นมันก็ต้องมาได้ยินของผมนะพี่แต่มันได้รู้สึกว่ามีเสียงวอลั่นอยู่แค่ตัวเดียว
ใช่พี่แชมป์หนูได้ยินเสียงวอลั่นจากข้างนอกค่ะ
ของพี่ทีมหรือเปล่าครับ
ใช่เมื่อกี้วอข้างนี้ดัง
แล้วเป็นไงบ้างแชมป์กับกินดูเหมือนไม่ยอมนอนกันเลยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก่อนวอจะดังสักประมาณแบบหนึ่งค่ะพี่หนูได้ยินเสียงแบบ ที่หลายรอบมากแล้วก็มีเสียงการเดินขึ้นบันไดแบบจึก จึก จึกแล้วหลังจากนั้นสักประมาณหนูก็นับอยู่นะแบบว่าเขาจะเดินอีกไหมแล้วหนูก็ได้ยินอีกสักหนูก็นับในใจ5 วิแล้วทีนี้เสียงเดินมันหายไปแต่ว่ามีเสียงวอแทรกขึ้นมาเองนะคะ
แล้วแชมป์อ่ะ
รู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างครับอยู่ในห้องอยู่ตรงมุมหลังตะกร้าหลังโกโปรครับ
ลองไปดูหน่อยดิ
โอเคครับ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
จิ้งจกพี่จิ้งจกพี่
โอ้ยเวน โอ้โหตกใจ ไอ้ขวัญ
จิ้งจกมันเข้ามาได้ไงพี่
ตอนนี้เป็นเวลา 5:07 แล้วครับคือแบบตอนนี้คือหลับหมดทุกคนแล้วผมจะตั้งปลุกเขาแล้วกันสักประมาณ 7 โมงเช้าเนาะก็ระหว่างนี้ผมกับนี่ก็ขอแบบหลับๆตื่นๆรอเขาวอร์มานะครับมีเหตุการณ์อะไรนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเปลี่ยนเวรกันนอนก็มาเจอตอน 7 โมงเช้าครับโอเคครับผมนะ มาฮะแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7:30 แล้วนะ 7:30 แล้วทุกคนมาครับเรามาเริ่มถามทับทิมคนแรกเลยว่าทับทิมเป็นไงบ้างจากที่นอนมาเป็นไงบ้างครับทับทิม
ก็เมื่อคืนนะคะก็ที่เป็นเหตุการณ์หลักๆก็จะเป็นเสียงที่แบบได้ยินเสียงที่มีแบบอีดอา อะไรอย่างเงี้ยมีเสียงรอบหนึ่งตอนนั้นแล้วก็เสียงผู้หญิงไอรอบหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าประตูตรงในห้องนอนที่กินนอนนะคะมันจะมีแบบว่ารู้สึกความเป็นเงาที่แบบแวบแวบแวบแรกๆช่วงก่อนนอนแรกๆอะไรเงี้ย
ปกติทับทิมเวลาทับทิมไปบ้านคนอื่นหรืออะไรครับทิมจะเป็นคนไม่มีเซนส์เลยคือทับทิมจะหลับเป็นรอบแรกที่ผมเห็นว่าทับทิมแบบรู้สึกได้นะฮะตกใจกันว่าทำไมรู้สึกเยอะขึ้นวะอะไรเงี้ยด้วยอาจจะว่าเป็นนอนขวางหรือนอนแบบโหดๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับคนต่อไปนะครับเป็นไงเรานอนห้อง prop มีอะไรบ้างเกิดขึ้น
จากที่นอนห้องพ็อปก็คือในห้องอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแค่มันรู้สึกหลอนๆนิดนึงพี่เพราะว่าของมันเยอะใช่ป่ะมันเหมือนแบบห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ได้ยินเลยคือเสียงเดินหน้าห้องใจอะรู้ว่าพี่ทับทิมอะอยู่ข้างนอกแต่ไม่มีใครลุกเดินแน่นอนแต่ได้ยินเสียงเหมือนเท้าลากกับพื้นไม้แบบ อย่างเงี้ยพี่
แต่มันมีช็อตหนึ่งที่พวกเราได้ยินเสียงลากเท้าอะไรกันนะแล้วอยู่ดีทับทิมก็ขนลุกตรงขามันมีจุดหนึ่งที่แบบคล้ายๆกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงกระดิ่งของกรีนแบบอ่อนๆแต่ได้ยินเสียงแบบติ๊ง ติ๊งติ๊งอ่อนๆอย่างเงี้ย ในห้องอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกว่าจะเป็นข้างนอกตรงบันไดมากกว่า
โอเคเป็นไงแชมป์ตกปกติไปบ้านอื่นโว้ยรอบนี้รู้สึกเงียบหน่อยก็มีตกใจจิ้งจกอย่างเงี้ยอะไรบ้างอย่างเงี้ยทำไมรอบนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ค่อยแบบสัมผัสได้วันนี้
อันดับแรกมันเป็นออฟฟิศของเรานะครับด้วยการทำงานของอยู่ที่นี่ทุกวันอยู่แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรครับแต่เมื่อคืนปกติผมจะนอนข้างล่างแต่เมื่อคืนไปนอนห้องทีมงานก็นอนคนเดียวก็รู้สึกทีแรกก็รู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องหรือว่ามีคนจ้องอยู่ครับ ตามมุมห้องตรงตุ๊กตาแล้วก็ตรงหน้าห้องน้ำส่วนมากจะได้ยินเสียงมาจากข้างนอกครับเป็นเสียงเดินอย่างเดียวนะครับ
อย่างนี้บอกมันรายการเราแบบไม่ได้แบบว่าจะเซตว่าเอ้ยเจอผีอะไรสุดท้ายอย่างที่เขาบอกครับเจอก็เจอไม่เจอก็คือไม่เจอครับทีมงานก็คือไม่เจอไงไปโก้หลังจากที่ย้ายจากที่นอนตรงกลางบ้านแล้วขึ้นไปตรงบันไดรู้สึกอะไรไหมฮะ
เดี๋ยวพี่ขอเล่าตั้งแต่ข้างล่างก่อนแล้วกันตอนที่นอนข้างล่างอ่ะมันก็จะได้ยินเสียงแบบว่าส่วนมากก็เป็นเสียงก๊อกแก๊กอาจจะมาจากประตูแบบประตูห้องครัวหลังบ้านนิดหน่อยแต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้ดังอะไรแล้วก็ตรงหัวนอนทับทิมประมาณ2 ครั้งใช่แล้วทีเนี้ยมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเขารู้สึกกันตรงบันไดมากๆพี่ก็เลยหันไปมองพี่ก็รู้สึกแบบว่าอาจจะตาฝาดว่าเหมือนเห็นเป็นเงามือคนจับราวบันไดอยู่อย่างเงี้ยพี่ก็วอบอกทุกคนว่าเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปนะครับระหว่างที่เดินขึ้นไปเนี่ยน้องๆเขาก็วอกันมาคุยกันว่าเฮ้ยก่อนที่พี่โก้จะเดินอ่ะผมได้ยินเสียงคนเดินบันได ซึ่งพี่อ่ะคือน้องเขาได้ยินก่อนที่พี่จะวอไปทีเนี้ยพอปรับเปลี่ยนที่นอนไปรู้สึกว่าได้ยินเสียงทางเดินชั้น2อ่ะชัดขึ้นแล้วก็เสียงไอที่ได้ยินพร้อมกับทับทิมหลักๆก็มีแค่นั้น
อ่ะของกรีนนี่เป็นไงแบบ
ตอนที่ไปนอนแรกๆใช่ไหมคือหนูก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่แล้วแน่ๆนอนไปสักพักประตูห้องหนูมันเป็นรูแล้วทีนี้หนูนอนไปสักพักหนูรู้สึกแบบมีใครวิ่งผ่านไปผ่านมาหน้าห้องค่ะเป็นเงาอะเงาแบบผ่านไปผ่านมาสักพักอ่ะนอนหนูก็นอนไปอีกหนูก็มีความรู้สึกแบบเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงฝั่งเนี้ยฝั่งขวาหนูค่ะซึ่งมันสะท้อนกับกำแพงด้วยตรงนั้นน่ะหนูก็ลุกขึ้นมาดูแล้วตอนที่แบบบอกพี่เสร็จแล้วหนูก็เลยกั้นใจไปดูปุ๊บหนูก็เห็นเขาแบบแอบอยู่หลังตู้ตรงเนี้ยได้เป็นเงา
เป็นคุณยาย
ใช่เป็นแบบเป็น curve เลยอะว่าเป็นแบบคนแน่ๆแบบ เป็นรูปร่างของพี่
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
คนครับคือเดือดมาก
แบบมองอยู่หนูก็แบบหนูก็หลับไปสักพักตรงบันไดอะหนูรู้สึกหนักมากแบบอยู่ๆก็มีเสียงแบบเดินกึกกักกึกกักอะค่ะแบบจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงแล้วสักพักเสียงวอก็ดังมาจากหน้าห้องทั้งที่ถ้าสมมติวอแบบมีคนกดมันก็จะดังหมดเลยใช่ไหม
ใช่
แต่มันดังแค่ของพี่ทิมหนูก็เลยงงแบบเอ้ยหรือว่าจะเป็นเพราะแบบผ่านหรือเปล่าเพราะอยู่ๆเสียงเดินก็หายไปแล้วก็เป็นเสียงวอแทน
มองว่าอย่างที่ซินแสเขาดูอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อคนนะฮะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างที่ซินแสเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาเป็นอย่างกุมารทองเอยหรือว่าคุณยายเขาเป็นผีปกครองบ้านคุ้มครองบ้านแล้วเป็นผีดีอย่างเงี้ยอยู่แล้วพูดง่ายคือเขาอาจจะงงว่ามึงทำอะไรกันวันนี้มึงนอนไม่นอนห้องดีๆอะไรเงี้ยเนาะอะไรประมาณนั้นฮะ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้พวกเราไป Epic Ghost Camp บ้านใครก็คอมเมนต์บอกนะฮะเราจะขออนุญาตเจ้าของก่อนว่าเขาจะให้ไปหรือเปล่านะทุกคนนะเจอกัน EP หน้าขอบคุณทุกคนมากครับ